ฝนทั้งรั่วทั้งสาด ตลอดแนวนะคะ ดู เจอช่างใหญ่เข้าไป งงเลย งงเลย ดูสิ ช่างใหญ่ช่างเทียมใจ ช่างเทียมเจอช่างเทียมใจเข้าไป ดูดิ ฮ่าฮ่า ฮ่า นี่ นี่ ทีเนี้ยเหรอฮ่าสาดเหรอ ทั้งตกทั้งสาด ดูซิว่าจะสาดอีกไหม อืม ดูสิ แกขัดไปก่อนเนาะ นู่นนู่น โลรูเบลอเลย ช่องเบลอเธอ ฝนตกมาสาดตลอด น้ำท่วมเลย ดูซิว่าจะอยู่ไหม ดูดิ ช่างเทียมใจทำเองนะคะ จบข่าว ดูผู้สนับสนุน ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ อุด อุดรอยรั่วของบ้าน <laughs> ก็ดีนะ